นี่ครับวันนี้ก็มารีวิวแกะคันเบ็ดนะครับ ก็ห่อใส่ ท่อ พี วี ซี อย่างดีเลยครับเนี่ย อันนี้ก็บุนุ่มๆมานะ อันนี้เพิ่งขาดเมื่อกี้นะ ไม่มีรอยขาดเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ นี่ครับเป็น ห่อผ้ายืดนะครับ เป็นห่อผ้ายืด แต่ยี่ห้อนี้มันคันมันไม่ไม่ยาวนะครับเหมือนคันที่ผมเคยซื้อมาอันนี้ นานแล้วตัวนั้นนะนี่ อืม ในรูปในรูปที่สั่งไปตรงนี้มันจะเป็นสีทองนะครับเนี่ย แต่ตัวที่มาเป็นสีเงินนะ เนี่ย ที่ผมสั่งไปในในรูปนะครับมันเป็นสีทอง แต่ตัวเก่าตัวที่ผมใช้ ตัวระยะสามหกตัวนั้นก็เป็นสีสีทองครับตรงนี้ หัวปิดกับตรงนี้เป็นสีทอง แต่ไม่รู้มันจะใช้ดีเหมือน ตัวระยะสามหกหรือเปล่านะ สามหกตัวนั้นใช้ดีโอ้น่าจะดีครับเพราะปลายปลายคันเหมือนกันเลย ปลายคันเล็กมากเนี่ย เล็กกว่าระยะ พอดีเลยครับ เนี่ยไม่หนักมือครับ โอ้ย มันละทีนี้ เดี๋ยวชอบชอบ สวยครับเนี่ย ระยะตัวนี้ระยะสี่ห้านะครับ ระยะนี้ นะครับ ระยะ สี่จุดห้า สี่เมตรห้าสิบ แล้วก็ตรวจเช็ค สวยครับคันนี้ ถูกใจเลยครับ เนี่ยคันอ่อนมากครับเดี๋ยวจะให้ดู action action คันนี่ดูดิ โอ้ Action คันออนเหมือนเหมือนเหมือนตัวไอ้สามจุดหกของผมเลยนะครับ อืม ยี่ห้อนี้แหละที่ผมใช้สามจุดหก เดี๋ยวจะน่าจะสั่งเพิ่มนะครับเป็นสองเจ็ดแต่สองเจ็ดยังไม่มีนะ ใช้ดีนะยี่ห้อนี้ เขาเรียกว่าคันโอชิหรือเปล่านะ โอชิมั้ยหรือยังอ่านว่าอะไร ไม่แน่ใจ แจ๋ว อืม ปลายคันสวย เล็กด้วย อืม จุกปิดโอเคครับไม่ยาวนะ สี่ห้าเปรียบเทียบกับตัวห้าสี่ของผมโอ้โหดำเริ่มเลยห้าสี่อู้นะหนักด้วยครับไม่ไหวตัวห้าสี่นะ สี่ห้ากำลังพอดีเลยครับ สวยมากตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวออกไม้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ